คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับก่อนอื่นอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เรามาอยู่กันที่ Girlsfrontline นะครับผู้หญิงแถวหน้าผู้หญิงในแนวหน้านะครับ ตอนนี้ แอดเข้าไป ลุยด่านแล้วนะครับเริ่มลุยด่านแล้ว ก็ลุยด่านตามเนื้อเรื่องก็คือต้องเล่นไล่ Chapter 1 Chapter 2 ไล่ลงมานะครับ พอ ผ่าน Chapter 1 แล้วก็มาปลดล็อก Chapter 2 พอผ่าน Chapter 2 ก็ไปปลดล็อกด่านต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ นี่ฮะ Combat ต้องเข้าไปที่ Combat นี่ไล่ตามเนื้อเรื่องอะด่านหนึ่งเนี่ย Chapter 1 เนี่ยแอดก็ ผ่านไปหมดแล้วนะครับ ทั้งหมดมี6ด่านย่อยนะครับ6ด่านย่อย6 stage นะฮะ6 stage ก็เป็น1 1 1 1 1ไปถึง1 6แล้วก็มาที่ด่าน2ตอนนี้แอดไล่ไปถึง2 2แล้วนะครับแอดจะลองลุยที่2 3เลยนะครับ เนี่ยแล้วแต่ละด่านเนี่ยแอดลุยมา เนี่ย เข้าไปในด่าน2 1เนี่ยครับ stage 2 1เนี่ยแอดเข้า6รอบจึงจะได้ระดับ S ส่วน2 2เนี่ยเข้ามา3รอบเลยยังได้แค่ A เลย ยังไม่ยอมขึ้น S นะครับก็ไม่เป็นไร เรามาลุยด่านต่อไปกันเลย2 3ด่าน2 3ก็เข้ามานี่แอดยังไม่เคยลุยนะนี่เป็นครั้งแรกของด่าน2 3นะครับ ด่าน2-3 Enemy Level 20นี่ครับ ก็คู่ต่อสู้เรา level 20นะฮะเราจะดันไหวไหมเนี่ยเรายังไม่ถึงกันเลย แล้วก็ possible reward นะฮะ possible reward อะไร T-Doll หรือ Android ที่เรามีโอกาสจะได้นะครับก็10ตัวนี้นะครับ10ตัวนี้นะครับ10ตัวนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นซ้ำๆนะดูหน้าดูตาพวกเธอแล้วนี่ คุ้นหน้าคุ้นตาเหลือเกินนะเนี่ย นะครับ แล้วก็ recommend basic general use formation นี่ T-Doll level ประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะ ก็ พลัง CE ต้อง 1,400 นะโดยประมาณ T-Doll level ก็ควรจะเป็น20มากกว่าหรือเท่ากับ20แต่ว่าแอดไม่ถึงอ่ะ ไม่ถึงก็ต้องลองแล้วครับที่ตัวละครตัวนี้ ไม่ค่อยคุ้นหน้าเธอคือใครเอ่ยอินแกรม3ดาวนะครับ T-Doll use F SMG นะฮะใช้ SMG เป็นอาวุธนะครับ แล้วก็คนนี้ใครเอ่ยโทคาเลฟ3ดาวน่ะ คนนี้3ดาวนี่ใครสเตนมาร์ค2อันนี้เราได้เรามีอยู่แล้วสคอร์เปียนมีแล้วนะครับ แอสตามีแล้วนะฮะ C96 อันนี้เหมือนจะยังไม่มีนะเนี่ย P08 ก็เหมือนจะยังนะครับ เนี่ยอันนี้เป็น L85A1 นี่เป็น 6510นี่ก็ยังไม่เหมือนจะยังไม่มี GRG3 โอเคครับ ก็ลุยเลยแล้วกัน นะเพราะว่าหลายๆตัวละครเราก็ยังไม่มี ก็จะได้มาเรื่อยๆนะครับตัวละครซ้ำๆๆๆแล้วก็มีตัวละครใหม่ๆมา มี T-Don Enhance นะ Insufficient Slot นะครับ นี่เลยมี เข้าไปซื้อได้นะครับ T-Don Slot Purchase โดยใช้เพชรซื้อนะฮะ แล้วก็ T-Don Retire มีการ move เอา T-Don ไปทิ้ง เอ๊ะแสดงว่า T-Don เราเต็มนะครับเนี่ยเราเข้าไม่ได้ แล้วก็ move to เนี่ย T-Don Enhance เราคงจะต้องไปที่ T-Don Enhance นี่แล้วกันครับ T-Don Enhance นี่ก็เหมือนกับเราเข้ามาที่เมนูนี้นะครับ ทีแรกแอดจะไปลอง dummy ปรากฏว่าไม่ค่อยได้ มันตัวซ้ำยังไม่ค่อยได้ ก็ไปเอา T-Don dummy เลยแล้วกัน dummy เนี่ย แอดจะเลือก dummy ใครเอ่ย มีตัวละครใหม่มาตัวหนึ่งเดี๋ยว ใครเอ่ย อีเกิล อีเกิลทะเลทรายอ่ะ ไปไหนแล้วอ่ะ อีเกิลทะเลทรายไปไหนเอ่ยอินซีทะเลทราย อินซีทะเลทรายไปไหนเอ่ย อินซีทะเลทรายอ๋ออินซีทะเลทรายเรายังไม่ได้เข้าทีมครับ ยังไม่ได้เข้าทีมนะโอเคไม่เป็นไร งั้นเราเอา4ดาวนี้ก่อนก็ได้ นี่นะครับลองดูที่4ดาวคนนี้นะครับ AK 74M นะครับแล้วก็ต้องใช้ตัวละครซ้ำๆ6ตัวละครนะ6ตัวละครเนี่ยตัวละครไหนเยอะๆตัวละครเยอะๆนี่ครับนี่เยอะเอาเลย6ตัวละครไม่จำเป็นต้องเป็นตัว เหมือนกันนะครับ ตัวละครที่เอามา enhancement เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเหมือนไม่จำเป็นจะต้องเหมือนตัวนี้นะครับเป็นตัวไหนก็ได้ที่เยอะๆนะครับ เอามา6ตัวแล้วนะครับ6ตัวแล้วไอ้ก็ enhance เลย เดี๋ยว enhance ปั๊บตัวนี้จะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็นี่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตามตัวเลขนี้นะฮะ ถ้าเราใส่เพิ่มไปอีกตัวล่ะ ดูที่จาก17ไป18เนี่ย5ไป7เดี๋ยวจะเพิ่มไหม เอามาเพิ่มอีกตัวละครหนึ่ง เพิ่มอีก1 2เพิ่มอีก2เป็นเท่าไหร่เอ่ยเป็น9ไอ้เป็น8นะครับ ก็ยังไม่เพิ่มนะเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะนี่ยังเหมือนเดิมนะ นี่แต่ว่าไม่แน่ใจตรงนี้จะเพิ่มขึ้นได้เท่าไหร่อ่ะโอเคครับเอาตามนี้เลยแล้วกัน ปั๊บ เรียบร้อย ขึ้นแล้วนะครับตัวเลขนี้ขึ้นนะฮะนี่ก็ขึ้นกลับไปแล้ว เนี่ยถ้าเราจะทำอีกก็ได้นะ เราจะทำอีกก็ได้เราจะเปลี่ยนตัวละครตัวนี้ไป เอาตัวอื่นที่ซ้ำเยอะๆตัวอื่นที่ซ้ำเยอะๆตัวนี้อ่ะ เนี่ยตัวนี้ก็คือ P38 เนี่ย2ดาวก็จริงแต่ว่า ตัวละครเขาซ้ำเยอะครับ ซ้ำเยอะเนี่ยเราเอ้ยเหลือ6พอดีเอาให้หมดไปเลย เอาให้หมดไปเลยนะครับ นี่เป็นตัวของเขาเองนะ ตัวของเขาเองนะครับ ก็ขึ้นมาทีละนิดทีละหน่อยอ่ะก็ยังดีอ่ะ อย่างน้อยก็ทำให้สล็อตมันว่างนะครับ ไม่งั้นสล็อตมันไม่ว่างเวลาเราได้ตัวละครใหม่มา มันไม่มีที่วาง อ้าว ตัวไหนอีกที่ซ้ำเยอะๆสเปกเตอร์ M4 เนี่ย สเปกเตอร์ M4 อยู่ทีม2 2ดาวนะ เดี๋ยวลองทำนี่ล่ะ ไลเบโรนนี่แหละครับลองไลเบโรนสิ ไลเบโรนเนี่ยตัวของเธอเองจะมีซ้ำไหมเนี่ย โหซ้ำน้อยมากไม่มีเลยมั้ง ไลเบโรนยังไม่ค่อยมีเอาตัวนี้แล้วกันตัวนี้ซ้ำเยอะ นี่ครับ M1895 นี่ซ้ำเยอะเอาไป6เอาไป6นะครับปั๊บ ขึ้นนะครับขึ้นหน่อยหนึ่งขึ้นหน่อยไลเบโรนขึ้นหน่อยหนึ่ง โอเค นะฮะ มีใครอีกไหม จากไลเบโรนแล้วมีใครอีกใครอีก3ดาว4ดาวคนนี้ล่ะ ทีม3เนี่ย SAA เนี่ยลอง SAA นะครับ SAA ตัวของเธอเองไม่มีก็เอาของคนอื่นก็ได้ เอาของคนอื่นก็ได้นะครับของใครดีอ่ะ นี่ยังเยอะอยู่เลยเนี่ยเอาของเธอคนเนี้ย เอาของ PPK นี่แหละครับ PPK นี่มาบ่อย อีก6นะครับขึ้นฟึบทีละหน่อยนะครับทีละหน่อย ทีละหน่อยทีละหน่อย อ่ะโอเคแค่นี้ก่อน แค่นี้ก่อนนะครับเราก็จะไปลุย ที่ด่าน2-3กันต่อเลย2-3นะครับ นี่ฮะไปเลยเข้าได้แล้วเมื่อกี้มันเข้าไม่ได้ นะฮะมันก็จะมีข้อความขึ้นมาเตือนแล้วให้เราเลือกอันนี้พอเราเข้าได้แล้วด่านนี้เราไม่ถึง20เนี่ยเราจะต้องเอาทีมไหนลง ดูนะครับคาริน่า ดูนะครับดูนะดูนะ ไปแล้วครับ แอดจะเอาทีมไหนลงดีเอ่ย17ทีม1นี้17 18ใกล้เคียงนะทีม2ลดลงมาเหลือ15 16ทีม3เหลือ14 15นี่ก็14 15 16เหมือนกันทีม4แอดขอเอาทีม1ไปลุยแล้วกันทีม1นี่มี3ดาวกับ2ดาวนะฮะแต่ว่า เลเวล เขาเยอะหน่อยลองดูนะครับลองดู เฮ้ยมีการ repair ไหมเนี่ย one click repair ลองดูสิ ไม่มี unit ที่จะต้อง repair นะครับทุกคนเต็มหมด HP เต็มหมด เนี่ยฮะ HP เขาตามนี้นะครับสเปค HP 216 ammo 40อันนี้ ammo น้อยจังเลยเธอเดี๋ยวค่อยแอดก็ไปจัดทีมใหม่นะครับ นี่ ammo น้อยจัง อ่ะแต่ว่าเขาจะมี dummy อยู่2นะครับเนี่ย dummy อยู่2ครับหมายความว่าเวลาเอาลงไปเนี่ยตัวเขาจะมีเพื่อนแตกออกมาเป็น2คนเอาลุยเลย เอาละฮะ แต่ว่าฉันต้องใช้4ทีมช่วยซะละมั่งเนี่ยดูท่ามันเนี่ย สตาร์ทเลย ถึงยังไงคงต้องเอา4ทีมช่วยนะครับ นี่เลย Mission Object นี่เลยครับนี่ เนี่ยจะต้องส่ง unit เนี่ยเข้าไปที่ยึด Command Post นะครับนี่ โอเค ไปเลย เอาละ เราเดินได้3ช่องนะครับเดินได้3ช่องเพราะฉะนั้นเราจะต้องเดินตัวละครนี้มาเนี่ย Echo 1ทีม1เนี่ยมาแค่ครั้งเดียวก่อน นะมาแค่ครั้งเดียวก่อนเพื่อยึดตรงนี้ แล้วมันก็จะเหลือ2ไหมล่ะ เราก็จะเอา ทีม2ตามลงไปนะครับ เอาละครับคอปเตอร์ลงไปส่งแล้วทีม2ทีม2จะออกปีกซ้ายนะ ทีม2แอดจะให้ออกปีกซ้าย เอาละครับ หมด turn พอดีนะครับหมดรอบนะครับหมดรอบแอดจะ end แล้วนะครับ end round นะครับ end round แล้วรอบนี้ไม่ใช่รอบต่อไปเป็นรอบของ นี่ครับ ทีมแดงนะครับ Red Robot โอ้โหต้องไปนู่นเลยเหรอต้องข้ามแม่น้ำไปนะ เนี่ยฐานของข้าศึกเนี่ยเยอะมากเลยเราจะต้องลุยฐานของฝ่าย Red Robot ให้ได้นะฮะ เอาละ เราจะต้องใช้4ทีมแน่ๆ นะฮะ เรายังใช้ auto skill นะครับ auto skill นะแล้วก็เขาจับเวลาอยู่วิ่ง8วิแล้วครับ9วิแล้ว แล้วก็ ส่วนสถิติก็อยู่ที่ขอบจอด้านขวานะครับ Success แล้ว S ไหม S เอาละดูที่ว่าเราจะได้ตัวละครตัวไหนนี่ ได้2ดาว General นะฮะ General ได้ใครอีก PMP 446โอเค ได้ General มานะครับเอาละไม่เป็นไรได้อะไรรับหมด มีประโยชน์ทั้งนั้นนะครับ เอาตอนนี้ทีมแดงบุกเข้ามาแล้ว บุกเข้ามาหาเราเองนะ อย่าว่ากันนะบุกเข้ามาเองนะ นี่ฮะ พอเรา dummy เสร็จปั๊บตัวละครหนึ่งจะแตกออกเป็น2เดี๋ยวรอให้เลเวลขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งอ่ะ จะแตกได้เป็น3แอดจะต้องทำ3แต่ต้องรอเก็บเวลขึ้นไปอีกหน่อยก่อนตอนช่วงแรกๆนี่แอดก็เก็บเวลเก็บ item ไปเรื่อยๆเพลินๆครับเพลินๆ ก็ยังคงได้ General อยู่นะ ได้ตัวเดิมนะครับ MT46 เอาละครับ เราลงไป2ทีมแล้วใช่ไหม ทีนี้โอ้เราได้อีกนี่ไงวิ่งวิ่งมานี่ ลอยมาจากขวาไปซ้ายเป็นแถวเลยนะฮะ นั่นก็คือ T-Doll ของเรานะบรรดา Android ทั้งหลาย แอดจะลุยต่อแล้วนะครับ ลุยขึ้นไปแล้ว อันนี้เป็นทีม2นะ Echelon 2 Smoke Generate เอาเลยแอสซอน แอสซอนอีก Cover ยูอัสซันโอ้โห ใส่ skill กันน่าดู นะฮะแล้วก็รายละเอียดก็ดูตรงนี้ครับขอบจอล่างนี่นะครับนี่ขอบจอล่าง เนี่ย หมดยัง เฮ้ย ไม่ได้เพิร์ดแหมแตะหน่อยไม่ได้เลยหน้าจอนี่พอแตะปั๊บเพิร์ดเชียว เอาครับได้ S อีกแล้วนะครับ S อีกแล้ว Echelon 2ก็ได้2ดาวเหมือนเดิมก็เป็น General นะฮะได้ General มาอีกแล้วนะครับเอาละ ได้ General ต่อไปแอดจะลุยแล้วเอาทีมนี้ ทีมหนึ่งลุยขึ้นไป เหลืออีกช่องเดียวแอดจะเอา ทีม3ลงแล้วนะครับทีม3ลงแล้ว ทีม3ลงแล้วไปช่วยกันหน่อย หมดพอดีครับหมดตาเดินพอดีก็ end round นะครับ end round ไปก่อน โห13 นาทีละ จะทันจบ stage ไหมเนี่ย แอดไม่อยากให้เกิน15 นาทีเลยมันจะยาวเกินไป เดี๋ยวคุณผู้ชมกับเพื่อนๆก็จะรำคาญเบื่อ ยาวจัง ก็ เอาสั้นๆครับทีละนิดทีละหน่อยทีละเรื่อง นะฮะทีละเรื่องทีละเรื่องดูกันเพลินๆนะอัพกันเพลินๆพอช่วงแรกนี่มันก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับก็เป็นการ เก็บเวลเก็บ item นะ ได้2ดาวเหมือนเดิมนะ ได้2ดาวเหมือนเดิม IDW นะครับเป็น General เหมือนเดิมนะครับ โอ้จะไม่ทันนะเนี่ย จะไม่ทันก็ เดี๋ยวแอดก็จะต้อง ตัดจบคลิปไว้ ประมาณนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าแอดจะต่อตรงจุดนี้เลยนะครับก็หวังว่าจะสนุกกับ Girl Frontline นะครับผู้หญิงในแนวหน้านะฮะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ